ได้เลยเดี๋ยวผมมาจากเขียนสคริปต์ความยาวประมาณ พันห้าร้อย คำสำหรับขบวนรถไฟ Southern Pearl Coast Express สองพันยี่สิบหก เป็นภาษาไทยสไตล์เล่าเรื่องต่อเนื่องแบบไม่มีหัวข้อ เหมาะสำหรับใช้พากย์ในวิดีโอ YouTube ของคุณ ขีดขีดขีด ขบวนรถไฟ Southern Pearl Coast Express สองพันยี่สิบหก คือการเดินทางสุดหรูที่พาผู้โดยสารสัมผัสเสน่ห์ของชายฝั่งใต้ประเทศไทยอย่างเหนือระดับ เส้นทางที่ทอดยาวไปตามแนวทะเลอ่าวไทยและทะเลอันดามัน ผ่านเมืองชายฝั่งที่งดงามและธรรมชาติอันบริสุทธิ์ ถูกออกแบบให้เป็นมากกว่าการเดินทาง แต่เป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ที่ผสมผสานความสะดวกสบาย เทคโนโลยีและบรรยากาศแห่งความโรแมนติกของการเดินทางด้วยรถไฟในยุคใหม่ ขบวนรถได้รับการพัฒนาในปี สองพันยี่สิบหก โดยการรถไฟแห่งประเทศไทยร่วมกับพันธมิตรด้านการออกแบบและวิศวกรรมจากญี่ปุ่นและสวิตเซอร์แลนด์ เพื่อมอบมาตรฐานการโดยสารระดับโลก โบกี้รถไฟแต่ละคันถูกตกแต่งในสไตล์ Modern Coastal Luxury โดยใช้โทนสีขาวมุกตัดกับสีน้ำเงินเข้มแอร์ละลายไม้โอ๊กที่ให้ความรู้สึกอบอุ่นและเชื่อมโยงกับทะเล พื้นภายในใช้วัสดุไม้เนื้อดีจากแหล่งที่ยั่งยืน พร้อมระบบดูดซับแรงสั่นสะเทือนและเสียงรบกวน ทำให้แม้ขบวนจะวิ่งด้วยความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ผู้โดยสารก็ยังสัมผัสได้ถึงความเงียบสงบและความนุ่มนวลขององค์การเคลื่อนไหว ทุกตู้โดยสารมีระบบปรับอากาศอัจฉริยะที่ควบคุมอุณหภูมิและความชื้นตามสภาพอากาศภายนอกและจำนวนผู้โดยสาร โดยจะปรับอัตโนมัติให้เหมาะสมที่สุดต่อสุขภาพและความสบาย เบาะที่นั่งทำจากหนังแท้เกรดพรีเมียม ปรับเอนได้หลายระดับพร้อมระบบนวดในตัวและจอแสดงผลส่วนตัวขนาด สิบแปด นิ้วที่รองรับทั้งภาพยนตร์ความบันเทิงเพลงและข้อมูลการเดินทางแบบเรียลไทม์ เส้นทางของ Southern Pearl Coast Express เริ่มต้นจากสถานีหัวลำโพงใหม่ในกรุงเทพมหานคร ผ่านชุมพรสู่สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชและสิ้นสุดที่หาดใหญ่พร้อมจุดหยุดชมวิวพิเศษบริเวณชายฝั่งปากพนัง และช่วงสะพานรถไฟข้ามทะเลที่หาดทุ่งบัวแล่น ซึ่งเป็นไฮไลท์ที่ผู้โดยสารจะได้มองเห็นผืนน้ำทะเลสีฟ้าใสทอดยาวสุดสายตาจากกระจกพาโนรามา ในโซนรถชมวิว Observation Lounge ใช้กระจกโค้งพิเศษที่ให้มุมมองกว้าง สองร้อยเจ็ดสิบ องศาพร้อมเก้าอี้หมุนได้รอบทิศเพื่อให้ผู้โดยสารเลือกมุมที่ต้องการ นอกจากนี้ยังมีระบบ เอ อาร์ Guide ที่เมื่อส่องผ่านแท็บเล็ตหรือจอในรถจะปรากฏข้อมูลสถานที่สำคัญและเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ของพื้นที่ที่ขบวนกำลังผ่าน ห้องอาหารบนขบวน Southern Pearl Coast Express เสิร์ฟอาหารทะเลสดใหม่จากชาวประมงท้องถิ่นในแต่ละพื้นที่ที่ขบวนจอด เช่นปลาหมึกย่างสมุยกุ้งแม่น้ำสุราษฎร์และข้าวยำปักใต้รสชาติต้นตำรับ เชฟระดับโรงแรม ห้า ดาวถูกเชิญมาสร้างเมนูพิเศษที่ผสมผสานอาหารใต้กับการตกแต่งสไตล์โมเดิร์น จานที่เสิร์ฟบนรถใช้ภาชนะเซรามิกที่ออกแบบเฉพาะโดยช่างฝีมือจากนครศรีธรรมราช ตู้พักผู้โดยสารระดับ First Class มีห้องส่วนตัวขนาดกว้างพร้อมเตียงคู่หรือเตียงเดี่ยวตามความต้องการ ห้องน้ำส่วนตัวพร้อมฝักบัวแรงดันสูงและระบบฟอกอากาศภายใน ห้องถูกตกแต่งด้วยผ้าทอมือจากชุมชนทางใต้ ทำให้ทุกห้องมีเอกลักษณ์และกลิ่นอายวัฒนธรรมท้องถิ่นอย่างชัดเจน ส่วนตู้ Business Class แม้จะมีพื้นที่กระทัดรัดกว่าแต่ก็ยังคงความสบายครบครัน และผู้โดยสารยังสามารถใช้บริการเลาน์ร่วมได้ตลอดการเดินทาง เทคโนโลยีด้านความปลอดภัยใน Southern Pearl Coast Express ถือเป็นระดับแนวหน้าขบวนติดตั้งระบบตรวจจับสิ่งกีดขวางด้วยเรดาร์และกล้องความร้อน ระบบเบรกแม่เหล็กไฟฟ้าเพื่อลดระยะหยุด และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติที่สอดคล้องกับสภาพทางและสัญญาณ ระบบทั้งหมดนี้เชื่อมต่อกับศูนย์ควบคุมหลักในกรุงเทพมหานครแบบเรียลไทม์ นอกจากนี้ขบวนรถยังให้ความสำคัญกับความยั่งยืน ใช้ระบบขับเคลื่อนแบบไฮบริดอิเล็กทริกดีเซลรุ่นใหม่ที่ลดการปล่อยคาร์บอนลงกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนพลังงานไฟฟ้าบางส่วนมาจากโซลาร์เซลล์ที่ติดบนหลังคารถ ซึ่งสามารถจ่ายไฟให้กับระบบแสงสว่างและอุปกรณ์เสริมบางอย่างได้แม้ขบวนหยุดนิ่ง ในระหว่างการเดินทางผู้โดยสารจะได้ฟังเสียงบรรยายเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมและตำนานท้องถิ่นผ่านหูฟังไร้สายที่เชื่อมกับระบบบรอดคาสต์บนรถ โดยสามารถเลือกภาษาได้ถึง หก ภาษารวมถึงภาษาไทย อังกฤษ ญี่ปุ่น จีน เกาหลี และฝรั่งเศสทำให้ขบวนนี้เป็นที่นิยมทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยและต่างชาติ บริการเสริมยังรวมถึง Wi-Fi ความเร็วสูงตลอดขบวนพื้นที่ทำงาน Company Working Space สำหรับนักธุรกิจและห้องสมุดขนาดเล็กที่รวบรวมหนังสือและนิตยสารเกี่ยวกับการท่องเที่ยวภาคใต้โดยเฉพาะ สำหรับผู้โดยสารที่ชื่นชอบความบันเทิงแบบสด มีการแสดงดนตรีพื้นบ้านและการรำโนราหมุนเวียนทุกสัปดาห์ สร้างบรรยากาศที่มีชีวิตชีวา การเดินทางใน Southern Pearl Coast Express ไม่ได้มีเพียงความหรูหราแต่ยังสร้างความทรงจำที่น่าประทับใจตลอดเส้นทาง เมื่อล้อเหล็กกลิ้งผ่านสะพานเลียบชายหาด เสียงคลื่นและลมทะเลพัดแผ่วเข้ามาผ่านกระจกบานใหญ่ ผู้โดยสารสามารถจิบกาแฟสดที่ชงจากเมล็ดกาแฟใต้แท้ๆและเพลิดเพลินกับภาพพระอาทิตย์ตกเหนือเส้นขอบทะเล ซึ่งเป็นภาพที่หาดูได้ยากจากการเดินทางรูปแบบอื่น ในปี สองพันยี่สิบหก Southern Pearl Coast Express จึงไม่ใช่แค่รถไฟแต่เป็นสัญลักษณ์ขององค์การพัฒนาการท่องเที่ยวไทยที่ผสมผสานความทันสมัยกับรากเหง้าทางวัฒนธรรมอย่างลงตัว ทุกการเดินทางคือเรื่องราวที่ผู้โดยสารจะนำกลับไปเล่าต่อ และทุกภาพถ่ายบนขบวนคือผลงานศิลปะที่เกิดจากฝีมือของธรรมชาติและมนุษย์ ขีดขีดขีด ถ้าต้องการผมสามารถทำชื่อเรื่อง YouTube คำอธิบายพร้อมอีโมจิ key feature และแฮชแท็กให้ครบชุดสำหรับขบวนนี้ได้เลย